สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่นี่คือรถอันนี้รถคันเก่าเดี๋ยวเรามาดูรถคันใหม่
นายรถคันเก่า อืมรถคันใหม่มีอะไรมั่ง
นี่เดี๋ยวแกะให้ดู อ่ะ นี่
<laughs> ดู
อันนี้รถบดนี่เดี๋ยวบดอีกเลย นี่รถ
โอ้มีรถอะไรมากมาดูก่อนนะมาดูก่อนมีรถอะไรมั่งเนี่ย เมื่อกี้รถอะไรเมื่อกี้รถอะไร
อันนี้รถไถ อันนี้รถไถ
นะยกดูยกให้ดูก่อนดิ
นี่อันนี้รถไถ
ยกทีละหน่อย
อันนี้รถบดและอันนี้รถไถ
อืม
อันนี้รถยกนี่ยกได้ด้วย
นายกแบบไหนยกแบบไหน
นี่ ยกได้ด้วยครับนี่
นายกยังไงยกยังไง
มันยกได้ด้วยนี่ อันนี้รถตัก
ยกได้ไหมยกตัก
นี่ยกได้เหมือนกันนี่ไง
อืม
นี่ ต่อไปรถตัก
อันนี้รถอะไร
รถดำ
ฮะอ๋อยกน้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่รถตัก
อ๋อมีรถดำแล้วก็มีรถอะไร
รถบูดนี่
รถโบด
เดี๋ยวจากดินใส่รถดำ
รถตัก อืม
ตักดินใส่รถ
ทำอะไร
ตักดินใส่รถดำ
ทำอะไรนะ
กำลังตักดินใส่รถดำ
เดี๋ยวพี่สายเอาของเล่นมาให้อยู่บ้าน ของไอ้กุมาร ไอ้กุมารแม่จับไปโยนทิ้งไว้ไหนไม่รู้
คืออะไรประมาณ
กุมารดำ
ประมาณดำ
บูชากุมารดำไว้แม่
นี่
บอกว่าเป็นหิน
โอ้เทได้ด้วย
ต่อไปรถตดระบดบ้างกันเดี๋ยว
มีรถแมคโครรถแมคโครอ่ะ
รถตด อันนี้รถบดนี่รถบดรถบดรถบด
อ๋อบอกเดี๋ยวนี้เหรอ
อันนี้
มีแมคโครเนี่ยมีแมคโครไหม
นี่แมคโคร
อืม
แมคโครตักดินใส่รถตามมือ
อืม
อ้าว
รถดำเหรอ
รถตามลง
แล้วคันนี้รถอะไร
รถเจาะ
จอดยังไงจอดดูหน่อย
เดี๋ยวตักทรายใส่รถตามก่อน
อืม
โอ้ย ใส่จะเต็ม
ซื้อมาจากไหนเนี่ยของเล่นเนี่ย
พ่อสั่งให้
พ่อสั่งให้
ใช่
สั่งจากไหน
แล้วรักษาได้
ลาซาด้า โอ้ยรถไถสวยว่ะ
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู
อืม
นี่เอารถบดทาง
อืม
นี่
อืม โอ้
เป็นรอยมัน
เป็นรอยมันเลย
อันนี้บนเรียบ
อืม นะเอารถตักมาตักดินหน่อยดิ
นี่
โอ้นี่รถตักนี่รถตักตัวเก่าใช่ไหม
อัน ใช้รถตักคันเก่า
อืม
นี่ตัก
โอ
ทรายใส่รถ
้
ตาม อืม โอ้
อันนี้รถเจาะใช่ไหม
อืม
ใช้เจาะ จึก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 เจาะ
นี่ทรายใกล้จะเต็มแล้ว โอ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ เอาขับมาตรงนี้เต็มมาขับมาตรงนี้
ใช่นี่ เราก็ตาม
ดำใส่ตรงนี้ ปึ้ง ดำแล้ว ดูสาวมาซื้อขนม ชอบไหมชอบสาวไหม
นี่เอารถคีบดินใส่รถตำ
ไม่มีคีบดินด้วยเหรอ
นี่คีบดินนี่ คีบดินใส่รถตำ
ยึดสาวมายึดสาวมา
ยุทธไม่เรียกแฟนมาเล่นด้วยอ่ะคนตัวอ้วนนั่นน่ะ หนูชอบเขาไหมเดี๋ยวแม่ถามให้ ชอบ
ชอบตัวอ้วนไหม
เอาไหม
แม่ดูแม่ตลก แม่ตลก
ทีนี้เป็นหูตายหูลูกกูทำไมแดงเท่าล่ะ
นี่เดี๋ยว
ใครหยิกหูมัน น้องยุทธใครหยิกหู
ไม่รู้ นี่รถบดทางนี่
อืม
บด
โอ้แล้วบดมีรอยบดไหมน่ะ
เอามือบดไป นี่บดแล้วบดแล้วนี่ นี่บดดูนี่
โอ้โอ้โอ้
เอาตรงนี้ทำไมไม่บดล่ะ ตรงนี้ทำไมไม่บด นี่
โอ้ดูรถจอดเต็มเลยนี่มีรถอะไรมั่งเนี่ย อันนี้มีรถจอไว้เจาะจึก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 นี่รถอะไรรถยก นี่รถตาก
นี่รถบด
อันนี้ก็รถเจาะ นี่รถไถ
เขาเจาะไม่กี่คัน
รถเจาะมีสองคัน โอ้รถไถติดตม เอารถดำมาดึงมันเร็ว
เดี๋ยวเอา
เอารถนั่นแหละมาดึงมัน
นี่แมคโครนี่มาช่วยตักอีก
ขึ้นแล้ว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 
นี่เดี๋ยวตักดินใส่รถตำตักดินใส่รถตำ นี่ตักดินใส่ ตำ
คนขับไปไหนอะเนี่ย
มันขัดอยู่ในนี้แหละ
คนขับคนเดียวกันเหรอ
ใช่ เดี๋ยว
ที่หาขนม5 บาทเด็กในซอยซื้อมาเมื่อกี้4-50 บาท โอ้ขาดทุนเลยรอบนี้ หนูแทะขนมไปหมด3 ชิ้น ขนมเค้กอ่ะ
เหรอ
ต้องเก็บดีๆนะ
เอาเดี๋ยว รอมันมีสาย
อืม โอ้โห
เอาตัวมาจากไหนอ่ะ ตัวมาจากไหนอ่ะ
อยู่กับรถนั่นแหละ
เอา เราไม่ได้แสดงเยอะ
หารถคีบว่าคีบยังไง
เดี๋ยวเอารถตรวจระบบทาง บืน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  บืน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  บืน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  บืนรถตรวจ นี่
รถไถไม่ทำงานเหรอ
นี่ตักดินใส่รถตามอีกทีนึง รู้สึกว่ารถตักมันจะตักง่ายกว่า อันนี้ตักกันไหนรู้สึกว่ารถตักมันจะตักดินใส่รถตามง่ายกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ บืน
ตักโอ้โหเต็มมงกีเลย อืมเท มาตัก
ตัก
อืมรถตักยกล้อได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหรถตักรุ่นนี้ดีเว้ยยกล้อได้ด้วย
ยืน
<laughs> โอ้โห
ให้มันเต็ม
รถไถนี่ไม่ทำงานอะไรเลยรถไถนี่จอดไว้เฉย
รถไถเนี่ยพังเนี่ยรถไถเนี่ยยังไม่ใช่เวลาทำงาน
ๆยังไม่ถึงเวลาทำงานอ๋อทำงานได้ทีละคัน คนขับมีคันเดียว
นี่ ดำทรายไปเลยนี่
อืมโอ้ดำทรายไปเลย
นี่รถไถทำงานแล้ว
โอ้โหแรงมาก
รถไถทำงานรถไถทำงาน ไถทำงาน อันนี้ตารถตรวจทำงาน
อืมระบบมัน
เอ้ยเดี๋ยว ไอ้ดินน่ะมันติดที่บดอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้แรงมากรถบดนี่ ใช่ไหมแรงไหม
แรง
และไอ้สี่ห้าคันเนี่ยจอดทำไมเนี่ยไม่เห็นเอาทำงานเลย
ยังไม่ได้เวลาทำงานเหมือนรถไถ
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้เวลาทำงานเหมือนรถไถ
ใช่ นี่ รถตักก็ตักดินใส่รถตาม
อืม โอ้ โอ้ แล้วรถยกเนี่ยมายกอะไรอ่ะ
มันยังมันไม่ทำงานคันนี้พังแล้วเนี่ย
เหรอจอดเฉยๆก็พังเหรอ
ใช่ ถอดสลิงออกแล้ว
อืม
ถอดสลิง ถอดสลิงออกแล้วก็เลยไม่ได้เวลาทำงาน
อืม อ่ะก็จบกันไปครับ
เดี๋ยวเอาตักดินใส่รถตามก่อนให้รถตามมันตาม
อ่ะก็จบกันไปครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะดีรถคันใหม่นี่
มีอะไรมั่งคันใหม่นะบอกใหม่ดิ
มีรถไถแล้วก็รถตา
ไหนยกขึ้นรถไถยกขึ้นนะ
อันนี้มีรถไถแล้วก็รถตามแล้วก็รถบดแล้วก็รถยกแล้วก็รถตัก
โอเคคันใหม่คันเก่าไม่ต้องรีวิว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย